ท่านใดที่ฝันเห็น สุหร่ายหรือเครื่องโปรยน้ำอย่างเหมือนฝักบัว หรือเห็นสายน้ำพุ หรือเห็นน้ำพุ ตามสระต่างๆ หรือเห็นน้ำพวยพุ่งออกจากฝักบัว หรือเห็นน้ำที่กำลังพุ่งออกจากท่อ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับโชคลาภ จากเพื่อนฝูงหรือญาติสนิทมิตรสหาย เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 22 26 29 209 226 236 ท่านใดที่ฝันเห็นว่า ตนเองกำลังสูบบุหรี่ หรือปลายไฟ บุหรี่แดงวาบ หรือเห็นบุคคลอื่นกำลังสูบบุหรี่ หรือคีบบุหรี่ หรือ จุดบุหรี่ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับเคราะห์เล็กๆน้อยๆจากอุบัติเหตุ หรือท่านมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเสียทองโดยไร้ประโยชน์ หรือ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะถูกขโมยจากทรัพย์สินของท่าน ดังนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านไม่ควรติดต่อเจรจาเรื่องการงานต่างๆ ท่านใดที่ฝันเห็นสำลีหรือปุยนุ่น หรือได้จับต้องวัตถุสีขาวที่มีน้ำหนักเบา เช่นสำลี หรือใช้สำลี ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวจากญาติมิตร หรือเพื่อนฝูง หรือท่านจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคต่างๆ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 11 16 19 111 116 119 ท่านใดที่ฝันเห็นเส้นด้ายหรือเส้นไหม หรือได้จับต้องวัตถุที่เป็นเส้นๆ เช่น เชือก หรือป่าน หรือด้าย หรือ อุปกรณ์หรือวัสดุที่เป็นเส้น ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตรที่อยู่แดนไกล หรือในช่วงนี้ ท่านจะมีเกณฑ์ ที่มีคนนำโชคลาภมาให้ถึงบ้าน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 11 41 141 217 473 ท่านใดที่ฝันว่าถูกเสี้ยนหนามตำเท้า หรือตำเข้ามือ หรือตำผิวหนัง ได้รับความเจ็บปวด ตามตำราทำนายทายทักว่า ท่านจะหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ท่านที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายจากโรคภัยนั้น ศัตรูจะเป็นมิตรกับท่าน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 06 15 156 556 563 ท่านใดที่ ฝันเห็นเสวียนหม้อข้าว หรือเห็นคนหิ้วเสวียนหม้อข้าวผ่านหน้า ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านมีเกณฑ์จะได้เพื่อนแปลกถิ่นที่อยู่แดนไกล ซึ่งเป็นมิตรแท้ หรือท่านจะมีเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือในทั้งด้านการงานและทางด้านการเงิน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 22 55 229 335 352 ท่านใดที่ฝันว่าเสาเรือนในบ้านตกน้ำมัน หรือฝันว่าเสาเรือนผุ มีรอยมอดกัดแทะ หรือมีรอยปลวกกัดแทะ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือท่านอาจจะมีเกณฑ์มีความแตกร้าวหรือร้าวฉานภายในครอบครัว เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 76 79 076 709 717 ท่านใดที่ฝันว่าได้ขี่เสือ หรือฝันว่าเห็นเสือ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีอำนาจวาสนา มีบารมีสูงขึ้น หรือได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน หรือท่านที่ทำงานก็จะมีเกณฑ์ที่มีความก้าวหน้าได้รับเงินเดือนได้รับโบนัสสูงขึ้น ถ้าท่านฝันว่าถูกเสือกัด ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม ถ้าท่านฝันว่าฆ่าเสือตาย ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดศัตรู คนที่คิดปองร้ายก็จะเป็นมิตรกับท่าน ท่านที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายเป็นปกติ เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 222 30 34 309 344 349 ท่านใดที่ฝันว่าได้สวมใส่เสื้อผ้าใหม่ หรือได้ใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ถ้าท่านฝันว่าได้ถอดเสื้อผ้าออกจากร่างกาย ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะรับข่าวจากญาติพี่น้องที่อยู่แดนไกล ที่จากกันไปนานหรือห่างเหินกันไปนาน ถ้าท่านฝันว่าได้รับเสื้อผ้าจากคนนำมาให้ ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะมีคนมาขออาศัยอยู่ในบ้านหรือในที่พักอาศัย และจะนำความเดือดร้อนมาสู่ท่าน ถ้าท่านฝันว่าซักเสื้อผ้าอยู่ท่านมีเกณฑ์จะรับโชคลาภ ในช่วงระยะเวลานี้ดวงของท่านมีทั้งดีและไม่ดี แต่มีเกณฑ์ไปในทางที่ไม่ดีมากกว่าทางดี ดังนั้นขอให้ท่านระมัดระวังคนรอบข้างให้มากที่สุด หมั่นทำบุญทำทาน สวดมนต์ นั่งสมาธิ รักษาจิตให้สงบมากที่สุด ท่านใดที่ฝันว่าตนเองเสียจริต หรือเป็นบ้า หรือจิตวิตก หรือวิกลจริต หรือฝันเห็นคนบ้ากำลังวิ่งกระเซาะกระเซิงผ่านหน้าท่านไป ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะต้องเสียของรักที่มีค่า หรือมีเกณฑ์ที่มีความแตกร้าวหรือร้าวฉานภายในครอบครัวหรือคนในบ้าน เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 63 65 466 467 763 ท่านใดที่ฝันเห็นแสงสว่างในห้องเป็นระเบียบ หรือเห็นแสงสว่างเหมือนคล้ายๆดวงไฟ ตามตำราทำนายทายทักว่าครอบครัวของท่านจะอยู่เย็นเป็นสุข กิจการต่างๆที่ท่านดำเนินการอยู่ ก็กำลังจะดำเนินเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 49 59 149 519 549 ท่านใดที่ฝันว่าได้เห็นแสตมป์จดหมาย หรือได้จับแสตมป์หรือกำลังติดแสตมป์ตามตำราทำนายทายทักว่าท่านจะรับการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงาน หรือท่านมีเกณฑ์ที่จะโยกย้าย หรือคนในบ้านจะแยกกันออกไป เลขเด่นที่น่าเสี่ยง 44 46 436 446 632